สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องช่างบ้านๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับ ช่างบ้านๆนะครับวันนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำนะครับวิธีการติดตั้งไอ้นี่นะครับ แผงทีวีดิจิตอลนะครับ BT5E นะครับแผงขนาดเล็กนะอันนี้ผมไปซื้อมา ชุดหนึ่งมีพร้อมสายนะครับ สาย10 เมตร เนี่ยครบเซตทีนี้ ต้องมาทำเสามันนะครับตอนนี้ผมก็มีเหล็กเศษครับอยู่บ้านนี่แหละเหล็กเหลือ มีที่บ้านจะมีเหล็กเศษ เหลือเหล็กนั่นเหล็กนี่ผมจะติดไว้ตลอดเผื่อได้ทำได้ใช้งานนะครับนี่ก็มีเหล็กเศษเหลือก็เลย จะเอาไอ้เหล็กเนี่ยครับมาทำเสา ตัวนี้นะทำเสาส่วนเหล็กฉากตัวนี้จะ เชื่อมติดและทำเป็นที่ยึดกับ ปั้นลม ที่ ปั้นลมหรือเชิงชายนะครับที่อยู่ตรงด้านหน้าของบ้านผม มันเป็นห้องแถวของผมมันเป็นห้องแถวแบบสไตล์ลอฟนะครับ ก็เลยจะใช้ตัวนี้เป็นตัวติดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ มาครับเดี๋ยวเรามาทำเสา สำหรับติดตั้งแผงทีวีกัน ของผม สัญญาณแถวบ้านค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลยนะครับ บางทีก็ใช้แผงภายในครับแผงภายในที่แบบว่า เป็นแผ่นๆก็มีผมใช้ก็ได้นะก็รับได้แต่ว่ามันจะได้ไม่ทุกช่องนะครับ ประเด็นคือมันได้ไม่ครบทุกช่องก็เลย ต้องขึ้นแผงแบบนี้นะขึ้นแผงแบบนี้แผง E5 เนี่ยแผง 5E ต้องขึ้นแผงแบบนี้มันถึงจะได้ครบทุกช่องสำหรับทีวีดิจิตอลแต่ถ้าใช้ไอตัวรับสัญญาณแบบ หนวดกุ้งหรืออะไรที่ตาม ในห้องในบ้านในอะไรเงี้ยมันก็รับได้ครับแต่ว่า มันได้ไม่ครบช่องตรงนี้ก็เลยจะมาทำแผงตัวนี้ติดตั้งก็ของผมไม่ต้องทำสูงนะครับ เหล็กตัวนี้ผมจะใช้เสาเพราะว่ามันไปติดอยู่ที่เชิงชายบ้านอยู่แล้วเชิงชายบ้านก็สูงอยู่พอสมควรนะ เชิงชายบ้านก็ประมาณ5 เมตรแล้วก็ตัวนี้เพิ่มขึ้นไปอีกสัก เมตรหนึ่งก็พอคิดว่าพ้นหลังคานะแค่พ้นหลังคามันก็รับได้เลยนะครับที่สัญญาณแถวบ้านผมแต่ผมจะตัดตัวนี้ประมาณสักเมตรหนึ่งกะเอาเลยไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้ แล้วก็ตัดเหล็กฉากนี้เพื่อมาเชื่อมขาแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูการติดตั้งนะครับ นี่ประมาณนี้พอละ เดี๋ยวประมาณสักเมตรพอละเอาสูงมากเดี๋ยวกลัวลม นี่ครับเรียบร้อย แล้วก็เจ้าตัวนี้นะสำหรับตัวที่จะไปใช้ผมจะใช้เหน็บประกบคู่แล้วก็เหล็กฉากนะครับตัวนี้เป็นเหล็กฉากขนาด นิ้วครึ่งนะพอดีมันมีเศษอยู่บ้าน ก็กะเอาเลยเหมือนกันครับกะสัก10 เซนก็พอละ ผมจะใช้2ตัวนะครับประกบ เชื่อมประกบติดกับเสา แล้วก็ใช้น็อตยิงเข้าไปในกับเชิงชาย เพราะเสาไม่สูงมากก็ถึงลมมาก็คงไม่มีผลนะครับ ครับคือตอนนี้ได้อย่างนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาเชื่อมแบบนี้นะครับ2ตัว ซ้ายขวาแบบนี้ แล้วก็จะเจาะน็อตตรงนี้นะครับยึดกับเชิงชาย เสาไม่ได้มันเมตรหนึ่งเท่านั้นเองนะไม่ได้เอาสูงมาก เพราะว่าสัญญาณมันค่อนข้างดีอยู่นะครับสัญญาณที่แถวทีวีแถวที่นี่ที่บ้านผมเนี่ยค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้สูงมากเดี๋ยวผมจะมาเชื่อมตัวนี้ครับ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเชื่อม เหล็ก ฉาบตรงนี้ เอาครับหลังจากที่ผมเชื่อมเสร็จอย่างนี้นะ ก็ เนี่ยน่าจะได้แล้วครับแข็งแรงพอแล้วแหละเพราะว่าเนี่ยผมเชื่อมเป็นจุดๆนะ อันนี้ก็ลากอยู่แล้วมันก็ติดจุดๆเหมือนกันคิดว่า เจอลมเจออะไรคงไม่มีผลสักเท่าไหร่นะครับคิดว่าน่าจะแข็งแรงได้ละครับ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว ผมมีสเปรย์นะครับสเปรย์เหลือ พ่นนั้นพ่นนี่เหลือก็เดี๋ยวใช้สเปรย์ตัวนี้ พ่น ไม่ได้เลือกสีครับขอแค่ว่ามันใช้งานได้ก็เอา อันนี้เป็นสเปรย์สีเขียว แค่กันไม่ให้สนิมนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ เดี๋ยวไปดูตอน แล้วเดี๋ยวก็มาเจาะนะครับเจาะแล้วเตรียมไปติดตั้งครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาเจาะนะครับ เจาะเพื่อที่จะยึดนะครับยึดสกรูเวลาใช้ยึดตัวนี้ยึดกับ แผ่นเชิงชายนะครับ เอามาเจาะผมจะใช้ สำหรับสกรูที่ใช้ยึดผมจะใช้สกรูแบบนี้นะครับ เป็นสกรูที่เขาใช้ ยิงหลังคานะครับ ใช้บล็อกเบอร์8ยิงเนี่ย ใช้สกรูแบบนี้นะครับตัวยึด แต่ว่าไอ้สกรูอย่างเงี้ย ถามว่าเจาะเหล็กอย่างนี้ได้ไหมมันก็ได้นะฮะแต่ว่าเหล็กมันหนามากกลัวมันเจาะไม่เข้า แล้วก็เรามีดอกสว่านแบบนี้นำร่องอยู่เราก็ใช้ดอกสว่านอย่างนี้ดีกว่า ผมใช้ดอกสว่านเล็กนะครับ ดอกสว่านเล็กนำก่อน เพื่อจะได้ นะ เอาสัก3 ดอกนะ ข้างละ3พอเราได้สว่านเล็กนะครับดอก1/8เจาะนำร่องแล้ว ก็มาคว้านร่องนะครับคว้านให้รูใหญ่ นี่คือเจาะเสร็จแล้วนะครับ ได้แบบนี้แหละ เหลือเฟือครับสำหรับ สกรูยึดหลังคาใช้ยิงนี่ เชิงชายเนี่ย6 รูนี่ เหลือเฟือเลยครับเนี่ยฮะ แต่ตอนยิงเอายางออกด้วยก็ดีครับเนี่ย จะได้แน่นๆ เดี๋ยว ผมจะพาไปติดตั้งนะครับตอนนี้ก็คือพร้อมละเสร็จละเสาผมแค่นี้นะครับไม่ได้ยาวมากนะครับเมตรเดียวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาติดตั้งแผงก่อน ติดตั้งแผงขึ้นไปแล้วค่อยไปขยับอีกทีเอามันจะยกง่ายหน่อยเวลาเอาขึ้นไป นะ แผงมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ฮะ ไม่ต้องใช้กุญแจใช้อะไรนะแผงพวกนี้ใช้มือ ยึดได้เลย บิดเอาได้เลย ถ้ามันเสียบได้ก็จบ นะครับถือว่าได้แล้วเนี่ย แค่ตรงล็อกตรงอะไรมันแค่นี้ได้แล้วครับ ผมก็ยังไม่รู้ทิศทางนะว่า ทิศไหนยังไง อีกตัวหนึ่งที่จะต้องมีนะครับก็คือโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็ได้ ต้องเตรียมขึ้นไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วไปหา ยากไอสิ่งที่จะต้องมีก็คือ ตัวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับที่หาทิศทาง ของแผงทีวีได้ นี่ครับตัวนี้นะครับ DT Service Area นี่ครับตัวนี้ผมมีแล้วผมไม่ต้องโหลดนะผมแค่เปิดแต่ผมหาไม่เจอเมื่อกี้นี่ครับตัวนี้ มันจะค้นหาให้เรารู้ว่าตำแหน่งที่เราอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยของผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้ว แผงทีวีต้องหันทิศหน้าไปทางทิศทางไหนนี่ก็คือเราหมุนไปตามอย่างนี้ได้เลยนะเอาโทรศัพท์เป็นตัวตั้งเลยแล้วก็ให้หันไปตามเนี้ยตามเส้นของมันเนี่ยแล้วมันก็จะเจอช่องของมันเอง อันนี้ง่ายครับใช้ตัวนี้ ง่ายเราโหลดเรามีแอปแล้ว ขึ้นไปติดตั้งได้เลยไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ด้านบนโน่นนะครับที่ผมจะขึ้นไปติดที่เห็นแผงจานดาวเทียมแล้วนะครับ นะ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้จานดาวเทียมนะครับเพราะว่ามันมีตรงบริเวณที่ผมอยู่นี่มันมี ต้นไม้ไผ่นะครับมันบังแผง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับกล่องของ จานดาวเทียมเนี่ยมันให้ความชัดคมเนี่ยได้ไม่มากเท่ากับแผงทีวีนะครับเพราะแผงทีวีเนี่ยมันเป็นคือทีวีมีกี่ 4K อย่างเงี้ยก็จะได้ความชัดคม 4K เลยแต่ถ้าเราใช้แผงนี่ใช้จานดาวเทียมเนี่ย ตัวไม่ใช่จานดาวเทียมไม่ดีนะแต่ตัวกล่องมันนะครับกล่องสัญญาณจานดาวเทียมอ่ะ มัน ทำความ คมภาพคมของภาพเนี่ยได้สู้แผงทีวีไม่ได้แผงดิจิตอลไม่ได้ ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมลองหลายผมลองเขตของผมเนี่ยผมลองดูจริงๆผมก็มีติดตรงโน้นอยู่ตัวหนึ่งแหละแผงอะ แล้วผมใช้แผงเดียวอะตอนเนี้ยมันเหมือนมันไม่พอหรือผมจะยกเลิกไอ้จานดาวเทียม2อันเนี่ยออกเราก็จะใช้แผงตัวเล็กเนี่ยขึ้นแทนเพราะถ้าใช้แผงแล้วมันผมดูแล้วเวลาผมใส่เข้าไปในทีวีแล้วผมเห็นภาพความคมชัดของทีวี มันชัดคมชัดดีกว่ากล่องดิจิตอล 4K ก็ 4K เลยจริงๆสำหรับของผมซื้ออาจจะเป็นตัวถูกก็ได้นะหมายถึงจานดาวเทียมผมอาจจะเป็นตัวถูกกล่องมันก็เลยเป็นแบบกล่องที่ เป็นภาพไม่ใช่ Full HD หรือเป็นภาพที่ไม่ได้คมชัดมากอาจจะเป็น 720p อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใช้แผงเนี่ยทีวีอ่ะมันเป็น 4K อยู่แล้วมันก็ได้ความชัดคมชัดอยู่แล้วเป็น Full HD อยู่แล้วเงี้ยก็คมได้ตามสภาพมันเลย ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะมาติดตั้งแล้วนะ ขึ้นมาถึงนี่ก็พอดีฝนเลยโอ้ยฝนโปรยปลาย เอาตัวนี้นะครับนี่ครับหลังคาที่ผมจะใช้ก็คือ ตรงนี้มันน่าจะเป็นเชิงชายอย่างเดียว โอ้ตายแล้วนี่มันเจาะเข้าไปมันเจออะไรไหมนี่ ไม่เจอนะเพราะมันเป็นครอบหลังคาเฉยๆอ๋อแต่ตัวเก่าผมก็ยึดตรงนี้นะ ยึดครอบหลังคานี่นะ ยึดก็ยึด น็อตมาเลยถ้างั้น เจาะน้ำร่องก่อนดีกว่านะครับน่าจะง่ายกว่า เดี๋ยวเจาะน้ำร่องก่อน หนึ่ง รอมันมีข้างในมันมี อันนั้นอยู่ครับ สบายถ้าอย่างเงี้ย เจาะน้ำร่องสักตัวแล้วก็ใส่บล็อกนะครับ นี่ครับ ล็อกเลย เรียบร้อยครับแข็งแรงเลยแหละ แน่นเลยนะครับเนี่ยฮะ ถือว่าแน่นแล้ว ทีนี้มาดู ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการ ใช้แอปพลิเคชันในการค้นหา เดี๋ยวนะผมเข้ามานี่ก่อน นี่นะครับ นี่ฮะแผงทีวีจะต้องเนี่ยหันไปตามทิศทางที่ นี่อย่างนี้นะฮะ ตอนนี้แผงทีวีมันยังไม่หันไปก็ต้องหันไปตามทิศทางนี้ก่อน นี่นะครับ ดูจากเสาแล้ว น่าจะได้นะครับเนี่ยฮะ ทิศทางเดียวกัน ได้แล้วครับผมล็อกแผงแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ชัวร์นะครับมันก็ต้องล็อกไว้ก่อน เรียบร้อย ทีนี้ ตอนต่อไปนะครับก็คือ ใส่สายครับ ใส่สายแผงทีวีก่อน สายทีวีตรงนี้ก็ต้อง นะฮะ เอาไอ้ตัวครอบตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยว บังเอิญผมลืมเอาเทปพันสายไฟขึ้นมาผมใช้ตัววิธีการนี้ดีกว่า ม้วนสายไฟสายแผงทีวีครับ เจาะสายตัวนี้ลงไปข้างล่างนะ เดี๋ยวผมจะ ค่อยมาอุดหลังคาตัวนี้นะครับ วันนี้เร่งด่วนต่อให้ลูกค้าใช้ก่อนเพราะว่า ของผมมันเป็นห้องเช่านะครับ ลูกค้าเขาดูทีวีได้ไม่ครบทุกช่อง เราต่อแบบเร่งด่วนให้เขาใช้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นมาปิดนะครับ เดี๋ยวเราลงแล้วครับ นี่ก็คือผมต่อลงมาจากด้านบนแล้วนะแล้วผมก็มาเชื่อมกับสายเก่าของมันนะครับซึ่งสายเก่าของเขาเขาจะ โยงเข้ามาข้างในแล้วเขาก็มาออกตรงนี้นะครับ มาออกตรงเต้ารับตรงนี้ปกติสายตรงเนี้ยแต่ก่อนก็เป็นของ จานดาวเทียมนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาเชื่อมเข้ากับ ทีวีแล้ว ซึ่งทีวีเนี่ยมันสแกนสัญญาณไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งแต่ก่อนทีวีตัวนี้ ผมเคยใช้แผงแบบนี้นะฮะถ้าใครเคยใช้เห็นไหมฮะแผงดำๆตัวเล็กๆแผงเขาเรียกเสาอากาศแบบหนวดกุ้งใช้ภายในอาคารนะครับ ไอเนี่ยมันก็ใช้ได้นะแต่ว่ามันได้ไม่ครบทุกช่อง ตอนนี้มันเคยสแกนไว้แล้ว พอสัญญาณทีวีมามันก็เข้าเลยก็เปิดดูได้เลยนะครับนี่ก็ถือว่าเรียบร้อย การติดตั้งแผงทีวีแต่ถ้าเราติดแผงใหม่ก็ต้องมานั่ง ตั้งค่านะครับสแกนหาให้มันทีวีสแกนหาสัญญาณอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ก็คือมันเรียบร้อยอยู่แล้วก็คือผมไม่ต้องทำอะไร เพียงแต่เชื่อมสายเข้ามันก็ทีวีมันมีช่องอยู่แล้วก็ใช้ได้เลย เอาละครับสำหรับช่างบ้านๆคลิปนี้นะครับ ติดตั้งแผงทีวีก็ขออนุญาตจบลงตรงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องของเพื่อนขอบคุณ FC ของช่องช่างบ้านๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม